The Sneak แอบย่องส่องอสังหาวันนี้นะครับ พวกเราสองคนมาอยู่กันที่ Serene Lake Chiangmai นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นผืนที่ดินขนาดใหญ่กว่า หกร้อย ไร่จากทาง Land and House ครับ ซึ่งที่นี่นะฮะจะเป็นเหมือนกับสังคมเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าด้านในเนี่ยเขาจะมีส่วนของ
อืม
Resident พักอาศัยอยู่หลายประเภทประกอบอยู่ด้วยกันนะครับ
ครับผม
รวมไปถึงมีโซน sport club ขนาดใหญ่ให้ใช้งานด้วย
อ่า
ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ภายในบรรยากาศวิวทะเลสาบขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหลังของพวกเรา
ครับ
รวมไปถึงถ้าเรามองออกไปไกลๆนะฮะจะเห็นส่วนของวิวภูเขาที่อยู่ด้านหลังด้วยครับ
ครับ โดยที่ตั้งของ Serene Lake Chiangmai เนี่ยนะครับเขาจะอยู่ติดกับถนนวงแหวนสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีครับซึ่งเป็นถนนที่อยู่ทางทิศใต้ของสนามบินเชียงใหม่นะพี่ปั้นโดยระยะทางจากสนามบินมายังที่นี่เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณสัก
ครับ ใช่
หก กิโลเมตรกว่าๆครับ
อืม
พูดถึงจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับถูกจัดว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วก็เมืองน่าอยู่ในอันดับต้นๆของประเทศเราเลยนะ เพราะว่ามีทั้งวัฒนธรรมต่างๆที่น่าสนใจรวมถึงสภาพแวดล้อมที่อยู่ใกล้กับธรรมชาติหลายจุดด้วยนะครับ โดยเมื่อเช้านี้ครับพวกเราก็เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครมาจนถึงท่าอากาศยานเชียงใหม่นะครับ เมื่อออกจากสนามบินแล้วเนี่ยเราก็วิ่งมาบนถนนมหิดลครับ เลี้ยวขวาที่แยกโรบินสันเข้าสู่ถนนเชียงใหม่หางดงครับ ระหว่างทางเนี่ยพวกเราจะเห็นความเจริญที่รายล้อมรอบๆตรงโซนนี้พอสมควรเลยคุณผู้ชม ทั้งห้างเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะครับ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์บนสองฝั่งถนนเส้นเชียงใหม่หางดง ที่จะมีร้านอาหารซุปเปอร์มาร์เก็ตธนาคารปั๊มน้ำมันโรงพยาบาลอยู่ตลอดทางเลยครับ
หลังจากนั้นนะครับพวกเราก็เข้าสู่ถนนวงแหวนสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีครับ ซึ่งเป็นถนนที่อยู่ด้านหน้าโครงการแล้วนะฮะ โดยจะเห็นว่าถนนสายนี้นั้นจะมีความพลุกพล่านจากการสัญจรลดน้อยลงนะครับ มีความสงบมากขึ้น แต่ว่ายังมีส่วนของร้านอาหาร มินิมาร์ท แล้วก็คาเฟ่กระจายอยู่ตามส่วนต่างๆนะครับ หรือถ้าเราตรงไปสุดถนนเส้นนี้นะครับ จะเป็นโซนบริเวณกาดแม่เหียนะครับ ที่เป็นชุมชนตลาดขนาดใหญ่อยู่ด้วยครับ โดยวันนี้นะครับพวกเราทั้งสองคนก็เดินทางมาจากส่วนของท่าอากาศยานเชียงใหม่มาถึงที่ Serene Lake แห่งนี้เวลาประมาณสัก
อืม
สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
โดยจุดเด่นของโครงการนี้จะมีอะไรบ้าง ตามพวกเราสองคนไป sneak กันเลยครับ
ไปครับ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้พวกเราสองคนอยู่กันที่บริเวณซุ้มทางเข้าด้านหน้าของ Serene Lake Chiangmai นั่นเองนะครับ
ครับ
ซึ่งลักษณะของซุ้มตรงนี้เขาจะออกแบบให้เป็นพื้นที่ Open Space ขนาดใหญ่เลยเก้ง
อ่า
แล้วก็พื้นที่ตรงเนี้ยเขาจะมีการทำเป็นส่วนของแนวกำแพงขนาดใหญ่ที่โอบล้อมทางเข้าเอาไว้
ครับ
รวมไปถึงด้านหลังเนี่ยจะเป็น background ก็คือต้นไม้ใหญ่สีเขียวที่อยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับ
อืม แล้วมีแนวเสาแบบนี้ด้วยนะครับ
ใช่แนวเสาเนี่ยเป็นจุดสังเกตที่สำคัญเลยนะฮะเขาจะเป็นแท่งเสาขนาดใหญ่สีขาวแบบเนี้ยอยู่หลายต้นด้วยกัน
อืม ครับ อ่า
ซึ่งการที่ออกแบบแบบเนี้ยเขาจะได้ในเรื่องของเอกลักษณ์แล้วก็ความโดดเด่น ที่ทำให้คนสามารถจดจำได้ง่ายนั่นเองนะฮะ
อืม ครับ
ถัดมาส่วนของถนนบริเวณทางเข้าด้านหน้านะเก้ง
ครับ
เขาจะมีการแยกถนนเนี่ยที่เป็นสองเลนด้วยกัน ก็คือถนนฝั่งขาเข้า
อืม ครับ
แล้วก็ขาออก ซึ่งการแยกถนนออกเป็นสองเลนแบบนี้นะฮะก็จะได้ในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับและถ้าคุณผู้ชมสังเกตเห็นนะครับที่บนส่วนของพื้นถนนเนี่ยเขาจะมีลวดลายอะไรต่างๆเนี่ยฝังอยู่ด้วย
ครับ อืม อืม
ซึ่งลวดลายเหล่านี้เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากเครื่องแต่งกายต่างๆของทางภาคเหนือนั่นเอง รวมไปถึงเครื่องจักสานด้วยนะฮะ
อ๋อก็เลยเป็นเส้นที่เหมือนสานๆกันแบบนี้
ใช่ครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นที่ตั้งของซุ้มพี่รปภอยู่เก้ง
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยจะมีส่วนของพี่รปภเนี่ยตรวจตารักษาความปลอดภัย ในส่วนของรูบ้านเนี่ยจะเป็นตรวจตาด้วยระบบสติ๊กเกอร์นะครับแล้วก็ประตูเนี่ยจะเป็นประตูรั้วไม้กั้นกระดกนั่นเองครับ
อืม ครับ โดยองค์ประกอบทั้งหมดตรงนี้นะครับที่เขามีการทำพื้นที่โอบล้อมด้านหน้าแล้วก็ slope ของถนนที่สูงขึ้นไปแบบนี้พี่ปั้น
ครับ อ่า ตรงนี้ ครับ
คนภายนอกเนี่ยจะไม่สามารถมองเห็นพื้นที่ต่างๆด้านในได้เลยนะครับทำให้ได้ความเป็นส่วนตัวมากๆนะครับผมแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมนะครับผ่านซุ้มประตูด้านหน้าตรงนี้เข้าไปด้านในเนี่ย
อ่าใช่ ครับ อืม
เราจะเจอกับถนนที่เป็น slope ด้านลงไปด้านล่างพี่ปั้นใช่แล้วก็จะแผ่ออกไปยังพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ดินขนาดใหญ่นะครับผมซึ่งลักษณะของการออกแบบแบบนี้นะครับจะเป็นเหมือนการปิดล้อมพื้นที่ด้านหน้านะเพื่อที่จะรอการเปิดมุมมองอีกทีนึงไปสู่บรรยากาศของทะเลสาบด้านในนั่นเองครับ
slope ลงไป ครับ ครับผม คุณผู้ชมครับที่ผืนที่ดินที่ซีรีนเลคแห่งนี้นะครับเขาจะมีขนาดที่ดินประมาณสัก หกร้อย ไร่นะครับ
ครับ
ซึ่ง หกร้อย ไร่เนี่ยใหญ่ขนาดไหนใช่ไหมเก้งถ้าเราลองกาง
อืม
Google Map ดูเนี่ยจะพบว่าผืนที่ดินที่ซีรีนเลคแห่งเนี่ยเขาจะมีขนาดประมาณเกือบเกือบครึ่งหนึ่งของท่าอากาศยานเชียงใหม่นั่นเองนะครับ
ครับ อืม
ก็เรียกว่าเป็นผืนที่ดินที่ขนาดใหญ่มากนั่นเอง
ครับ
และเนื่องจากเป็นผืนที่ดินขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับทาง Land and House เนี่ยเขาก็เลยต้องค่อยๆพัฒนาที่ดินในโครงการแห่งนี้
ครับ
โดยเขาจะเริ่มพัฒนาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
อืม
มาจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับ ทีนี้มาพูดถึงส่วนของ Resident ที่อยู่ภายในที่ดินแห่งนี้บ้างนะครับ
อืม
โดยเขาจะมีทั้งส่วนของคอนโดมิเนียม
ครับ
แล้วก็บ้านแนวราบแบรนด์ต่างๆนะครับ
อืม
ทำให้โครงการที่อย่างเงี้ยจะมีช่วงราคาที่ค่อนข้างกว้างและก็หลากหลายมากๆ ซึ่งอันนี้จะส่งเสริมข้อดีในเรื่องของส่วนของผู้บริโภคนั่นเอง
อืม
ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเขามีตัวเลือกในการตัดสินใจเพิ่มมากขึ้น เพราะว่ามีหลายระดับราคานั่นเองครับ
ครับ
อย่างโครงการบ้านแนวราบนะครับจะมีทั้งหมด สี่ โครงการด้วยกันครับ โดย สอง โครงการแรกนะครับจะมีการปิดการขายไปแล้วนะครับ ก็คือโครงการบ้านศรีวลีเชิงดอยเชียงใหม่ แล้วก็โครงการบ้านศรีวลีเลควิวเชียงใหม่ครับ และอีก สอง โครงการที่กำลังเปิดขายอยู่ปัจจุบันนี้นะครับก็คือมัณฑนาซีรีเลคเชียงใหม่ที่ราคาเริ่มต้นประมาณ สิบเอ็ดจุดห้าเก้า ล้านบาท และโครงการ Nantawan SereneLake-ChiangMai ราคาเริ่มต้นประมาณ สิบเจ็ดจุดห้าเก้า ล้านบาทครับแต่สำหรับใครที่มีงบประมาณเริ่มต้นอยู่ที่ สอง ล้านกลางๆนะครับ ก็อาจจะขยับมาเป็นส่วนของโครงการรูปแบบคอนโดมิเนียม ที่มีชื่อว่า North Condo at Serene Lake Chiangmai ครับ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด แปด โครงการด้วยกัน และเป็นรูปแบบคอนโดมิเนียม low rise ทั้งหมดเลยนะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยกำลังเปิดขายในส่วนของโครงการ North Six อยู่ครับ
อย่างที่พี่ปั้นบอกนะครับว่าที่เนี่ยเป็นเหมือนเมืองเมืองหนึ่งที่จะมีโครงการจัดสรรหลาย
ครับ อืม
ๆ โครงการของ Land and House อะเขาอยู่ร่วมกันนะครับ
ครับ
ซึ่งลักษณะของการเป็นเมืองแบบเนี้ยทำให้เขาจะต้องมีระบบสาธารณูปโภคที่ใช้ร่วมกันของแต่ละโครงการด้วย
อืม
ยกตัวอย่างเช่นถนนที่เราขับรถกอล์ฟวิ่งกันอยู่เนี่ยพี่ปั้นอันเนี้ยเป็นถนนที่เป็นถนนพระราชจำยอมของแต่ละโครงการที่เขาใช้ร่วมกันนะครับโดยลักษณะของถนนเส้นนี้นะครับเขาจะเป็นถนนที่วิ่งรอบทะเลสาบที่อยู่ใจกลางของพื้นที่ดินตรงเนี้ย
อืม ครับ อา อะฮะ อืม
นะครับโดยรอบนึงเนี่ยถ้าเราขับรถวนไปเนี่ยนะครับระยะเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก สามจุดเจ็ด กิโลเมตรได้ครับ
อ่าครับผม
ด้านข้างทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับเขาจะทำเป็นฟุตบาทที่เป็นทางเดินเท้าของคนเนี่ยแยกออกมาให้ด้วยขนานไปตลอดเส้นทางตรงนี้เลยนะครับทำให้ลูกบ้านเนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะมาใช้งานได้
อืม
อย่างเช่น ช่วงเช้าๆอากาศดีๆ หรือว่าช่วงเย็นๆแดดเริ่มจะร่มๆแล้วเนี่ยนะครับเขาก็มาวิ่งออกกำลังกายมาเดินเล่นหรือว่ามาปั่นจักรยานก็ได้ครับ
ครับผม เราจะเห็นได้ว่าระหว่างที่เราขับรถ survey ระหว่างทางนะครับเราจะเห็นบรรยากาศของสองฝั่งข้างทางคือเขาจะมีการลงต้นไม้ใหญ่เอาไว้ตลอดทางเลยนะเก้ง
ครับ อ๋อนี่มันต้นอะไรครับปั่นสูงๆ
ต้ นไม้ของโครงการนี้ที่เขาเอานำมาลงไว้หลักๆก็คือต้นถ่อนนั่นเองฮะซึ่งต้นถ่อนนะฮะเขาจะเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางที่เขาจะสูงได้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ เมตรเลยนะครับการที่มีต้นไม้เยอะขนาดนี้นะก็จะสามารถช่วยสร้างบรรยากาศความร่มรื่นให้กับลูกบ้านที่สัญจรไปมาระหว่างเดินทางได้ด้วยครับซึ่งนอกจากส่วนของถนนแล้วนะครับก็ยังมีพื้นที่จุดชมวิวอีกสองจุดด้วยกันที่ลูกบ้านในแต่ละโครงการเนี่ยยังสามารถออกมาใช้งานร่วมกันได้ด้วยครับ
และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่โซนที่เรียกว่า North Arena นะครับซึ่งเป็น sport club ขนาดใหญ่ที่อยู่บนพื้นที่ดินประมาณสัก สิบสี่ ไร่นะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยลูกบ้านหรือว่าบุคคลภายนอกเนี่ยสามารถที่จะมาสมัครสมาชิกเพื่อที่จะมาใช้งานพื้นที่กิจกรรมออกกำลังกายต่างๆ
ครับผม อืม
ภายในได้นะคุณผู้ชม
ครับ
โดยพื้นที่ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของ
อืม
drop off แล้วก็พื้นที่จอดรถที่อยู่ภายนอกตรงนี้นะครับ
ครับ อืม
แล้วก็การที่เราจะเข้าไปใช้งานพื้นที่ต่างๆ ด้านในเนี่ยเราจะต้องผ่านตัวที่เป็นอาคาร sport club ตรงนี้ก่อนนะฮะลักษณะคือจะเป็นอาคารสูง
นี้
สอง ชั้นนะครับตรงนี้เขาจะมีการทำทางเดินที่เชื่อมโยงเข้าไปยังพื้นที่ชั้นสองนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งส่วนแรกที่เราเข้าไปแล้วจะเจอก่อนเลยก็คือเป็นล็อบบี้รับรอง
อืม
ซึ่งภายในเนี่ยนะครับเขาจะมีโซนที่เป็น reception ที่คอยดูแลเรื่องของการสมัครสมาชิก แล้วก็บุคคลที่จะเข้าไปใช้งานนั่นเองครับ
ถัดเข้ามาจากส่วนของล็อบบี้นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ตรงใจกลาง sport club แล้วนะฮะพื้นที่ตรงนี้จะเป็นส่วนโถงทางเดินนะฮะที่จะเป็นพื้นที่
ครับ อืม
semi outdoor ลมวิ่งพัดผ่านได้เราสามารถมานั่งเล่นชมวิวทะเลสาบตรงนี้ก็ได้นะฮะแล้วก็ที่ด้านในสุดของส่วนโถงทางเดินเนี่ย
ครับ ใช่ ครับ อืม
จะเป็นฟังก์ชันห้องฟิตเนสออกกำลังกายเก้ง
อ๋อครับ
ซึ่ง ห้องออกกำลังกายของเขาเนี่ยมีขนาดค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะ
อืม
ที่ตำแหน่งของเครื่องเล่น cardio เนี่ยจะอยู่ใกล้กับช่องแสงธรรมชาติสามารถมาวิ่งออกกำลังกายพร้อมชมวิวทะเลสาบได้
ครับ อืม อืม
และนอกจากนี้จะเป็นส่วนของ free weight หรือว่าเครื่องอุปกรณ์ต่างๆในการออกกำลังกายเกี่ยวกับ weight training นั่นเองครับ
อืม
ซึ่งด้านหน้าของห้องฟิตเนสตรงนี้นะครับจะมีส่วนของบันไดภายนอกที่สามารถลงไปที่ชั้นหนึ่งได้อยู่นั่นเองเก้งแล้วก็ที่ชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันห้องน้ำขนาดใหญ่อยู่เดี๋ยวเราสองคนพาไปดูกันว่าเขาจะมีหน้าตาเป็นยังไงครับ
ครับ อืม ไปครับ และนี่ก็คือห้องน้ำของอาคารสปอร์ตคลับที่อยู่ที่ชั้นหนึ่งนะครับพี่ปั้น
ครับผม
ห้องน้ำของที่นี่เนี่ยเขาออกแบบมารองรับการเข้ามาใช้งานของทีมนักกีฬาได้เลยนะเนื่องจากว่าขนาดเขาให้มาใหญ่มากนะครับผมอย่างที่เราอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมจะเป็นพื้นที่ของอ่างล้างหน้าที่อยู่ตรงกลางของห้องน้ำนะครับก็ใหญ่มากเหมือนกันคือสามารถใช้งานได้รอบเลยนะครับ
ใช่ ใหญ่มากๆใช่ อืม ใช่ครับ
ส่วนฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยเขาจะมีการแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะอย่างฝั่งขวามือของผมเนี่ยนะครับที่ที่พี่ปั้นยืนอยู่เนี่ยนะครับจะเป็นโซนของโถสุขภัณฑ์ต่างๆใครจะทำธุระอะไรก็ไปฝั่งนู้น
อืม ครับ อืม ฝั่งนี้
ส่วนฝั่งซ้ายมือของผมตรงเนี้ยอันนี้จะเป็นพื้นที่ของโซนล็อกเกอร์แล้วก็ changing room อย่างตู้ล็อกเกอร์เนี่ยเขาให้มาห้าสิบกว่าตู้เลยนะครับ
ครับ โอ้เยอะมาก
แล้วก็จะมีห้องสำหรับเปลี่ยนเสื้อผ้าได้รวมถึงโซนอาบน้ำต่างๆเนี่ยก็อยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดเลยครับ
ครับผมแล้วก็ด้านหลังที่พวกเราอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ภายนอกแล้วก็เป็นพื้นที่กึ่งกลางแจ้งโดยฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นพื้นที่ภายนอกเนี่ยเขาจะทำเป็นส่วนของ
อืม ครับ อืม
sunken หรือว่าพื้นที่นั่งเป็นหลุมลงไปนะครับ
อ๋อก็คือออกไปนั่งเล่นตรงนี้ได้
ใช่แต่ว่าตอนช่วงเย็นๆหน่อย
ทำน้ำตกไว้ด้วย อ่าใช่
รอบๆเนี่ยจะมีการตกแต่งด้วยน้ำตกนะฮะแล้วก็จะเป็น
ครับ
water feature ที่อยู่รอบๆกันนะครับส่วนในพื้นที่
อืม
semi outdoor ที่อยู่ติดกันตรงเนี้ยจะเป็นฟังก์ชันของอ่างจากุชิมาให้คุณผู้ชมซึ่งจะสามารถนั่งพร้อมกันได้ประมาณสัก หกถึงแปด คนนะฮะและใกล้ๆกันนะครับจะมีส่วนของฟังก์ชันห้อง
ครับ
steam แล้วก็ห้องซาวน่าให้สามารถใช้งานได้ด้วยครับและนอกจากนี้นะครับพื้นที่ภายในห้องน้ำเนี่ยเรายังสามารถเดินเชื่อมโยงไปสู่ส่วนของสระว่ายน้ำที่บริเวณนี้ได้ด้วยนะฮะซึ่งเดี๋ยวสระว่ายน้ำจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
สระว่ายน้ำของที่นี่นะครับเขาจะทำมาเป็นสระว่ายน้ำระบบโอโซนคุณผู้ชม
อืม
กว้างคูณยาวเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรคูณ สี่สิบ เมตรนะ
โหกว้างมาก
คือถ้าเป็น Olympic size เนี่ยจะยาวอยู่ที่ ห้าสิบเมตรอันนี้คือยาว
ห้าสิบเมตร
สี่สิบ เมตรคือเกือบเกือบจะเท่า Olympic size แล้วสามารถว่ายน้ำออกกำลังกายจริงจังได้เลยนะครับผมส่วนพื้นที่รอบๆสระเนี่ยนะครับเขาจะมีการวางตำแหน่งของพื้นที่นั่งเล่นอะไรต่างๆเอาไว้ให้
ครับ อืม อ่ามีเตียงนอนอาบแดดด้วย
ใช่ครับผมแล้วก็ตำแหน่งของสระว่ายน้ำตรงนี้คุณผู้ชมจะเป็นตำแหน่งที่สามารถมองออกไปเห็นบรรยากาศของทะเลสาบด้วยนะครับผมโดยอาคารสปอร์ตคลับตรงนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมเป็นแค่ส่วนหนึ่งของ
ครับ
North Arena เท่านั้นนะครับอีกฝั่งหนึ่งของตัวอาคารด้านนู้นเนี่ยนะครับจะมีสนามกีฬากลางแจ้งอยู่หลายสนามเลยเริ่มต้นที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมขนาดเจ็ดคนหนึ่งสนามสนามบาสเกตบอลสองสนามแล้วก็มีสนามเทนนิสอีกสี่สนามครับ
ครับ อืม และนอกจากนี้นะครับจะมีอีกหนึ่งอาคารที่อยู่ใกล้ๆกันก็คืออาคารยิมเนเซียมครับโดยภายในนะครับจะมีฟังก์ชันทั้งสนามแบดมินตันถึงแปดสนามด้วยกันครับสามารถปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบสนามฟุตซอลหรือว่าสนามบาสเกตบอลได้ด้วยครับและยังมีส่วนของอัฒจันทร์ที่นั่งที่สามารถรองรับได้ประมาณหกร้อยคนด้วยครับอือหือน่าทานจังเลยครับเก้ง
พี่ป้านครับ
ครับผม
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจภายใน North Arena นี่เลย
ครับ
นั่งกินกาแฟกินขนม
จิบกาแฟ ขนมของหวาน
ไม่ใช่ไม่ได้กินแบบนี้แบบเดียว คือที่นี่พิเศษคือเรานั่งกินอาหารที่อร่อยๆตรงนี้แล้วแล้วเราก็ยังมองเห็น
ครับ อ่า
วิวคนกำลังแล่นเรือใบอยู่ด้วยนะครับเนื่องจากว่าตรงนี้คุณผู้ชมเป็นพื้นที่ที่เขาเรียกว่า
แล่นเรือใบ อืม
North Sailing Club
ครับ
คือเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งที่อยู่ภายใน North Arena นะครับที่เราสามารถมาทำกิจกรรมแล่นเรือใบแบบนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าใครบอกว่าเอ้ยเราไม่เคยเล่นมาก่อนนะเราแล่นไม่เป็นทำยังไง
อืม อ่า อ่าฮะ
ที่เนี่ยเขาจะมีสตาฟคอยดูแลได้ทั้งเรื่องของการสอนการเล่นยังไงรวมไปถึงดูแลเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับ
อืม ครับผม
ซึ่งพื้นที่กิจกรรมการแล่นเรือใบแบบนี้นะครับถือว่ามีอยู่ที่เดียวในจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้เลยนะครับผมแล้วก็ส่วนที่เป็นอาคารที่อยู่ด้านข้างโซนที่เขาแล่นเรือใบกันอยู่เนี่ย
ครับ อืม
จะมีคาเฟ่อยู่ด้วย ก็คือนี่ที่เรามาสั่งอาหารสั่งขนมเครื่องดื่มนั่งรับประทานกันแล้วก็ชมวิวกันไปด้วยตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นโซนที่มานั่งพักผ่อนได้
อ่า สั่งอาหาร
แล้วด้านข้างใกล้ๆกันตรงนู้นจะมีห้องห้องหนึ่งที่เป็นห้อง
ครับ
meeting เราสามารถมานั่งคุยงานหรือจัดประชุมแบบจริงจังได้เลยครับ
อืม คุณผู้ชมทั้งพื้นที่โซน North Arena ที่เป็นโซน sport club นะฮะแล้วก็
อืม
North Arena ตรงโซน Sailing Club เนี่ยทั้งสองส่วนเนี่ยนะครับเวลาจะมาใช้งานเนี่ยต้องบอกว่ามีส่วนของค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ
อืม อ่าเหมือนเป็นค่าสมาชิกอะไรก็ตามนะฮะ
ค่าสมาชิกรายปีนะครับซึ่งตรงเนี้ยคนนอกโครงการเนี่ยสามารถมาใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าทั้งส่วนของคนนอกโครงการกับลูกบ้านเนี่ยจะมีรายละเอียดของค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกัน
อืม ครับ อืม
ลูกบ้านก็จะได้สิทธิพิเศษมากกว่านะครับ
ครับ
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าพื้นที่ตรงบริเวณโซน North Arena ทั้งหมดนะฮะไม่ว่าตรงโซนสปอร์ตตรงโซน
อืม
Sailing Club
อืม
จุดชมวิวที่พวกเราสองคนพาไปดูรวมไปถึงถนนต่างๆภายในโครงการเนี่ย
อืม
พื้นที่เหล่านี้ไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของโครงการใดโครงการหนึ่ง
อื
นะฮะแต่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่กรรมสิทธิ์ของทาง
ม
Land and House เขาดูแลอยู่
ครับ
นะครับลูกบ้านแต่ละโครงการเนี่ยสามารถมาใช้ร่วมกันได้นะฮะแต่ว่าในแต่ละโครงการนะครับเขาก็จะมีส่วนของพื้นที่ส่วนกลางในตัวเขาเองอยู่แล้วนะครับ
อืม อาครับ
ซึ่งวันนี้เราจะพาไปดูอยู่สองโครงการด้วยกันเก้งก็คือโครงการบ้านเดี่ยวมัณฑนา
อืม
Serene Lake Chiangmai
ครับ
แล้วก็โครงการบ้านเดี่ยว Nantawan Serene Lake Chiangmai นั่นเองครับ
ใช่ครับแต่ว่าก่อนที่จะไปดูบ้านกันเนี่ยผมว่าเดี๋ยวเรามาจัดการ
อ่า
ของหวานข้างหน้าเราให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูบ้านกันนะครับ
มาเรียบร้อย ครับผม แล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่บริเวณด้านหน้าโครงการของมัณฑนา Serene Lake Chiangmai นะครับซึ่งโครงการเนี่ยเขาจะมีขนาดที่ดินอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ไร่ มีบ้านพักอาศัยทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด ยูนิตด้วยกันนะครับและจะมีส่วนของพื้นที่ส่วนกลางประมาณสักหนึ่งไร่นะครับโดยจะมีบ้านให้เลือกทั้งหมดอยู่ ห้า แบบด้วยกันครับโดยจะมีช่วงราคาตั้งแต่ สิบเอ็ดจุดห้าเก้า ล้านบาท ไปจนถึง สามสิบจุดเก้า ล้านบาทครับ โดยจุดแรกนะครับจะเห็นว่าบริเวณด้านหน้าที่ดินของโครงการนี้นะฮะจะมีการยกระดับที่ดินให้สูงขึ้นจากถนนด้านหน้าพอสมควรเลยคุณผู้ชม ซึ่งการออกแบบแบบนี้จะคล้ายๆกับส่วนของซุ้มประตูทางเข้าที่ติดถนนใหญ่ด้านหน้านั่นเองนะครับเวลาคนที่สัญจรผ่านไปผ่านมาที่ถนนด้านหน้าเนี่ยจะไม่สามารถมองเห็นส่วนของบ้านพักอาศัยที่อยู่ด้านในได้นะฮะส่วนถัดมาตรงกลางเนี่ยจะเป็นตำแหน่งของซุ้มประตูทางเข้าโครงการ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตั้งอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับระบบการเข้าออกของที่เนี่ยจะเป็นประตูรั้วเหล็กรางเลื่อนอัตโนมัตินะครับซึ่งจะเป็นระบบบลูทูธระยะไกลหรือว่าแบบทางด่วน Easy Pass นั่นเองนะครับ พอเข้ามาด้านในแล้วนะครับจะเจอกับวงเวียนต้นไม้ ซึ่งเป็นจุดที่กระจายส่วนของบ้านพักอาศัยแยกออกไปทั้งสองฝั่งซ้ายขวาครับโดยการวางผังของโครงการนะครับจะมีการแยกส่วนของกลุ่มบ้านออกเป็นส่วนของคลัสเตอร์ให้แต่ละโซนเนี่ยสามารถเชื่อมโยงถึงทางเดินริมทะเลสาบได้สะดวกครับ คุณผู้ชมครับพื้นที่ส่วนกลางหลักๆของโครงการเนี่ยเขาจัดมาให้ประมาณสักหนึ่งไร่กว่าๆโดยไฮไลท์หลักที่สำคัญก็คือจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะโดยพื้นที่ตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ทางเดินที่อยู่ใกล้กับส่วนของทะเลสาบนั่นเองนะครับซึ่งลูกบ้านเนี่ยสามารถมาเดินเล่นออกกำลังกายหรือว่าวิ่งออกกำลังกายกลางแจ้งได้ในช่วงเย็นๆแบบนี้นั่นเองนะฮะโดยระยะไปกลับสักรอบหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสักเก้าร้อยเมตรนะครับแล้วก็ส่วนตรงกลางของพื้นที่สวนเนี่ยจะมีตำแหน่งของศาลาอเนกประสงค์ตรงนี้ตั้งอยู่เวลาลูกบ้านเดินผ่านไปผ่านมาแล้วอยากจะนั่งพักผ่อนเนี่ยก็สามารถไปนั่งที่ศาลาตรงนี้อยู่ภายใต้ชายคาแล้วมองออกไปที่วิวทะเลสาบด้านนอกได้นั่นเองครับ และส่วนที่อยู่ติดกันนะครับจะมีลานสนามหญ้ากว้างๆพร้อมเครื่องเล่นเด็กให้พวกเขาเนี่ยมีพื้นที่สามารถวิ่งเล่นกันได้ด้วยครับส่วนบ้านพักอาศัยของที่นี่นะครับจะเป็นบ้านแบบสี่และห้าห้องนอนนะครับคอนเซปต์หลักๆของที่ชั้นหนึ่งทุกแบบเนี่ยจะมีการออกแบบให้มีส่วนของเฉลียงด้านหน้าบ้านขนาดใหญ่รวมไปถึงมีห้องนอนที่ชั้นล่างรองรับการพาผู้สูงอายุสามารถมาอยู่อาศัยได้ครับ สำหรับครอบครัวไหนที่มีพี่เลี้ยงเด็กหรือว่าแม่บ้านมาอยู่ด้วยนะครับบ้านทุก type นะครับยกเว้นตัวเบลาจิโอที่เป็นไซส์เริ่มต้นในโครงการจะมีฟังก์ชันห้อง maid มาให้ด้วยนะครับและสำหรับใครที่ชอบบ้านแบบที่มีเรือนรับรองแยกออกมาจากตัวบ้านหลักนะครับโดยเอาไว้สำหรับจัดเป็นพื้นที่รับแขกจัดปาร์ตี้รองรับมีห้องนอนในตัวนะครับก็จะมีให้เลือกอยู่สามแบบที่เป็น type ใหญ่สุดในโครงการนี้ก็คือโคโมเวโรนาและบอซาโนนะครับ
ต่อกันที่โครงการ Nantawan Serene Lake Chiangmai นะครับผมโครงการนี้เขาตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ ห้าสิบเอ็ด ไร่ครับมีจำนวนยูนิตพักอาศัยทั้งหมด เก้าสิบแปด ยูนิตนะครับแบบบ้านของที่นี่นะครับจะเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นทั้งหมดครับมีขนาดตั้งแต่ สองร้อยสี่สิบสอง ตารางเมตร ไปจนถึง สามร้อยแปดสิบเจ็ด ตารางเมตรนะครับโดยปัจจุบันมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดจุดห้าเก้า ล้านบาทครับ ลักษณะของซุ้มประตูด้านหน้าโครงการนะครับเขาจะออกแบบมาเนี่ยให้มีความสมมาตรกันคุณผู้ชมเพื่อให้ดูโอ่โถงขึ้น แล้วก็สอดคล้องไปกับลักษณะของซุ้มประตูใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าของ Serene Lake นะครับแล้วก็ถนนบริเวณนี้นะครับเขาจะทำเป็นถนนลาดยาง แล้วก็มีการยกระดับขึ้นมานิดนึง รวมถึงมีการจัด landscape ปลูกต้นไม้ แล้วก็ทำน้ำพุตกแต่งด้านหน้าเพื่อเสริมสร้างบรรยากาศตรงนี้ด้วยครับ ถัดจากป้อมรปภเข้ามาด้านในโครงการนะครับบริเวณนี้จะเป็นถนนเมนของโครงการคุณผู้ชม ที่จะสังเกตได้ว่าทั้งสองข้างทางเนี่ยเขาจะปลูกต้นจามจุรีขนาดใหญ่เอาไว้นะครับเพื่อให้ร่มเงาเนี่ยไปตลอดทั้งแนวตรงนี้เลย ไปจนถึงพื้นที่ส่วนกลางของโครงการที่อยู่ริมทะเลสาบด้านในตรงนู้นนะครับ และนอกจากนี้นะครับบริเวณถนนเมนตรงนี้เราจะไม่เห็นสายไฟมาเกะกะสายตาเลย เนื่องจากว่าเขาจะเดินสายไฟเนี่ยมาจากถนนซอยสองฝั่งด้านข้าง รวมไปถึงพื้นที่ส่วนกลางที่อยู่ด้านในเนี่ยจะเป็นการเดินสายไฟลงดินทั้งหมดเลยครับ ตำแหน่งของพื้นที่ส่วนกลางที่เนี่ยนะครับเขาจะอยู่ติดกับทะเลสาบเลยนะคุณผู้ชมโดยบรรยากาศโดยรวมส่วนใหญ่ตรงนี้ก็คือจะเป็นพื้นที่สีเขียวที่บางส่วนเนี่ยเขาก็เลยออกแบบมาเป็นท่าเรือเล็กๆให้ลูกบ้านมาพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับแล้วก็จะมีการทำทางเดินปูสนามหญ้าแล้วก็พื้นที่นั่งเล่นต่างๆรวมถึงมุมหนึ่งของพื้นที่สวนตรงนี้นะครับจะมีศาลานั่งเล่นอยู่ด้วยคุณผู้ชมศาลาตรงนี้จะมีบันไดเดินขึ้นไปที่ชั้นสองได้นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจุดชมวิวที่สามารถมองออกไปเห็นเวิ้งทะเลสาบตรงนี้ค่อนข้างสวยงามทีเดียวครับ ส่วนบ้านของที่นี่นะครับจะเป็นบ้านสไตล์ colonial ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากบ้านพักตากอากาศในแถบยุโรปครับซึ่งด้วยความที่เป็นบ้านไซส์ใหญ่ขนาด สี่ ห้องนอนทุกแบบเลยนะครับจึงสามารถรองรับครอบครัวขยายที่มีสมาชิก สี่ถึงห้า คนได้สบายๆครับและก็ยังรองรับการอยู่อาศัยของผู้สูงอายุด้วยการทำห้องนอนที่ชั้นหนึ่งที่มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับที่ระเบียงชั้นสองของห้อง Master Bedroom เนี่ยนะครับจะออกแบบมาค่อนข้างใหญ่ครับตอบโจทย์กับการออกมานั่งเล่นชมวิวภายนอกได้นะครับและบ้านทุกแบบในโครงการเนี่ยก็ยังมีห้องนอนแม่บ้านที่รองรับเอาไว้สำหรับครอบครัวที่ต้องการให้มีแม่บ้านมาอยู่ดูแลเป็นประจำด้วยครับ
และวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทาง Land and House ด้วยนะครับ ที่ให้พวกเราทั้งสองคนมารีวิวพื้นที่กว่า หกร้อย ไร่ณ Serene Lake Chiangmai แห่งนี้นะครับ
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยสนใจรายละเอียดโครงการนี้เพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ทางเว็บไซต์ think of living dot com ครับ
ครับและถ้าคุณผู้ชมนะครับไม่อยากพลาดประเด็นที่น่าสนใจในโครงการแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe รายการของพวกเราทาง YouTube ด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ The Sneak แอบย่องสองสังหาก็ต้องขอลาไปก่อนครับและเราก็ขอปิดท้ายคลิปนี้นะครับด้วยบรรยากาศทะเลสาบยามเย็นของ
อืม
Serene Lake Chiangmai นะครับจะสวยแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ